สวัสดีค่ะ ชื่อนิกนะคะ อายุ 28 ปีค่ะ ค่ะ ปกติค่ะนิกจะมี ปัญหาค่ะเกี่ยวกับเป็นภูมิแพ้นะคะ ทีเนี้ยค่ะ ปกติแล้วที่เราเป็นภูมิแพ้ก็คือจะเกิดจากพวก อากาศเปลี่ยนแปลงอะค่ะ หรือว่าระบบภูมิคุ้มกันเราอะค่ะต่ำก็คือเราเคยไปหาคุณหมอค่ะ แล้วก็เรามีปัญหาเรื่องนี้นะคะ ก็คือเมื่อก่อนนะคะก่อนที่จะมาทานตัว Revita Blue อะค่ะ เมื่อก่อนเวลาที่เราเป็นภูมิแพ้ค่ะ ก็คือจะมีผื่นขึ้นทั้งตัวเลย ถ้าเกิดว่าเป็นอาการหนักๆอะค่ะ ก็จะต้องไปหาคุณหมอแล้วก็ฉีดยานะคะ แต่ว่าทีนี้ตั้งแต่ได้มาลองทานตัว Revita Blue อะค่ะ ติดต่อกัน 1 เดือนนะคะ อาทิตย์แรกที่ทานนะคะ ก็คือเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงจากปกติอะค่ะ ที่เราจะเป็นภูมิแพ้ค่ะ ทุกวันเลยนะคะ เราก็อาการภูมิแพ้เราอะค่ะ ก็คือลดลงนะคะ แล้วก็ตอนนี้ค่ะ ปัญหาเกี่ยวกับภูมิแพ้ค่ะ ก็คือลดลงเยอะมากเลย เพราะเมื่อก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเป็นภูมิแพ้ค่ะ มันก็จะ ส่งผลกับชีวิตเราก็คือเราอะค่ะ จะเป็นผื่นนะคะขึ้นทั้งตัวเลย แล้วก็เวลาเป็นแล้วอะค่ะ กว่าจะใช้เวลาในการที่ผื่นจะยุบอะค่ะ มันจะใช้เวลานาน แต่ว่าตั้งแต่กินตัวนี้ไปอะค่ะ อาการก็ดีขึ้นค่ะ
ครับการที่เป็นผื่นเนี่ยมันส่งผลต่อหน้าที่การงานยังไงบ้างเอ่ย
ก็คือเวลามันขึ้นเป็นผื่นนะคะของนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเราไปเกาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะขึ้นเป็นปื้นสีแดงๆขึ้นมาเลยอะค่ะ
ก็คืออาจจะต้องหยุดงานเสียรายได้ไป
ใช่ ใช่ค่ะ บางวันก็คือถ้าเกิดบางครั้งอะค่ะที่เราเป็นหนักหนักมากๆอะค่ะ ก็คือไม่สามารถที่จะมาทำงานได้ค่ะ ก็คือต้องไปหาคุณหมอแล้วก็ฉีดยา ค่ะ
ก็ตอนนี้
ใช่
เรื่องภูมิแพ้ตรงนี้ดีขึ้นผลลัพธ์โอเคเป็นที่น่าพอใจนะครับ
ค่ะ
โอเคต้องขอบคุณน้องนิกมากๆนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ